เป็นอีกสนามเลือกตั้งนายกอบจนะครับที่ถูกมองว่าเป็นการวัดพลังกันระหว่างพรรคประชาชนแล้วก็พรรคเพื่อไทยครับสนามนี้จังหวัดใหญ่อุดรธานีครับอย่างพรรคประชาชนแกนนำคนสำคัญเนี่ยก็กลางตารางงานละมีทั้งคุณพิธาเท้งแล้วก็คุณสิริกัญญาเนี่ยจะลงไปช่วยหาเสียงแน่นอนนะครับขณะที่พรรคเพื่อไทยครับ ผู้สมัครนายกอบจของพรรคเพื่อไทยเนี่ยตั้งให้คุณทักษิณชินวัตรเป็นผู้ช่วยหาเสียงแล้วก็มีกำหนดการที่จะลงไปช่วยหาเสียงหลายครั้งครับ นายชูศักดิ์สิรินินนะครับบอกว่าเรื่องนี้เป็นไปตามระเบียบของกกต.ว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับซึ่งนายทักษิณชินวัตรได้รับการแต่งตั้งจากผู้สมัครนายกอบจ.อุดรธานีของพรรคเพื่อไทยครับแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยหาเสียงนะครับจึงเตรียมลงพื้นที่ขึ้นเวทีปราศัยช่วยผู้สมัครของพรรคในการหาเสียงครับ
ที่จะไปขึ้นเวทีปราศรัยหาเสียงช่วยผู้สมัครอบจที่อุดรนี้สามารถทำได้ไหมคะ ของคุณทัก
ก็ที่ผ่านมาเนี่ยกกต.ก็ยินยอมอนุญาตให้บุคคล ประเภทนี้ก็ผู้ที่ไปเขาเรียกว่าตั้งเป็นผู้ช่วยหาเสียง พอตั้งเป็นผู้ช่วยหาเสียงก็ทำก็ท่านนายกทักษิณก็ทำมาตั้งนานแล้วหลายครั้ง ก็เป็นบุคคลประเภทเดียวกันกับอะไร คุณณัฐวุฒิใครต่อใครอะไรเงี้ย คือข้อสำคัญผู้สมัครก็ตั้งเป็นผู้ช่วยหาเสียง พอตั้งผู้ช่วยหาเสียงก็ตามระเบียบกกต.มันทำได้
อุดรธานีไปในทิศทางที่เหมาะสมและถูกต้องนะครับ
วันนี้ศูนย์ข่าว Thai PBS ภาคอีสานจัดเวทีดีเบตผู้สมัครนายกอบจ.อุดรธานี วิสัยทัศน์และแนวนโยบายการพัฒนาจังหวัดค่ะ โดยมีผู้สมัคร 3 คนมาร่วมท่ามกลางบรรดากองเชียร์ที่มาร่วมให้กำลังใจ สำหรับการเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีครั้งนี้เป็นสนามท้องถิ่นสนามที่ 2 พรรคการเมืองต่างเปิดหน้าแข่งขันกัน ซึ่งอุดรธานีค่ะ เดิมถูกเรียกว่าเป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดง เป็นฐานที่มั่นของพรรคเพื่อไทย แต่ถ้าดูจากการเลือกตั้งปี 2566 ก็ทำให้เห็นอะไรบางอย่างแล้วว่าชาวอุดรธานีเปิดรับทางการเมืองก้าวใหม่ในนามพรรคก้าวไกล โดยเฉพาะคะแนนที่เลือกพรรคหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลนะคะ ทิ้งห่างกัน 40,000 คะแนนเท่านั้น แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าการเมืองท้องถิ่นยังคงเชื่อมโยงกับการเมืองระดับชาติ และการเลือกนายกอบจ.ก็จะยึดโยงกับคนในพื้นที่ และคนในตระกูลการเมืองหรือที่เรียกกันว่าบ้านใหญ่ แต่ก็น่าจับตามองค่ะว่ากระแสความนิยมทางการเมืองใหม่ในนามพรรคประชาชนจะยังคงเป็นสัญญาณทางการเมืองในพื้นที่ได้หรือไม่
เจเนอเรชันต่อไปถ้าใครไม่ให้ความสำคัญกับกลุ่มของคนรุ่นใหม่ นะครับอาจารย์ว่ามีปัญหาแน่นอนนั่นเป็นเพราะว่าคนรุ่นนี้ก็จะถูก เติบโตขึ้นไปนะครับและภาพลักษณ์ของ พรรคการเมืองใหม่เนี่ยนะครับมันมีภาพลักษณ์ในมุมของเด็กเจนใหม่เนี่ยนะครับที่ค่อนข้างดี นะเพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าการเปลี่ยนผ่านเนี่ย น่าจะต้อง มีในเร็วๆนี้นะฮะแต่อาจจะไม่ใช่ ในปี2ปีนะฮะอาจจะต้องดูต่อ
สำหรับผู้สมัครลงรับเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีพรรคเพื่อไทย คือนายสราวุธเพชรพนมพรค่ะ คนนี้แม้ว่าจะไม่ใช่ลูกหม้อของค่ายสีแดงอย่างพรรคเพื่อไทยตรงๆ เพราะว่าเปลี่ยนสังกัดมาแล้วหลายพรรคนะคะ เคยอยู่พรรคชาติพัฒนาพรรคเพื่อแผ่นดิน แต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นสมาชิกของพรรคไทยรักไทย แล้วก็ล่าสุดเป็นอดีตสส4สมัยของพรรคเพื่อไทย มีอดีตนายกอบจ.อุดรธานีก็คือนายวิเชียรขาวขำร่วมสนับสนุนอยู่ด้วยค่ะ
อีกค่ายหนึ่งครับค่ายสีส้มครับผู้สมัครนายกอบจ.จากค่ายนี้ก็คือนายคณิศรขุริรังนะครับเป็นอดีตรองนายกอบจ.อุดรครับที่ลงสมัครในนามของพรรคประชาชนเตรียมแผนในการหาเสียงผ่านการระดมทีมผู้ช่วยหาเสียงนะครับจะลงพื้นที่วันที่ 15 ถึง 17 พฤศจิกายนนี้ทั้งทีมผู้บริหารพรรคครับนำโดยนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิแล้วก็ทีมผู้ช่วยหาเสียงนะครับทั้งจากคณะก้าวหน้าและอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับนำโดยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อีกคนหนึ่งครับเป็นผู้สมัครที่เปิดตัวในนามอิสระก็คือนายปอนดนุชตันเทิดทิศแม้จะชูนโยบายคนอุดรตื่นรู้สร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ก็น่าสังเกตครับว่าก่อนหน้านี้เคยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงอุดมศึกษาก่อนจะขยับเป็นอดีตเลขานุการรัฐมนตรีในยุคของนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์พรรครวมไทยสร้างชาติครับ